สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้พบกับเกม Roblox map สนามรบที่แสนเก่งเดอะชุดตองเก็บแบตเตอร์กาวเคเจนั่นเองนะครับผม จะพอตาย
หวังว่าเขาจะไม่มีอะไร
อันติเมทฟิกวอล์ก อยู่ขายหมด เอ้ย อ้าวอยู่ขายหมด
กอดไฟกลับไปแล้วนะ ไม่ทันดูเลย
ให้ตายสิก่อนน้ำเงินนั่นมันเร็วชะมัดเลยแฮะ ก่อนธาตุลมนายมีอะไรดีบ้างเนี่ยบรสิทธิ์คุง
อย่ามาดูนี่นะ นายดูประสิทธิภาพของมันออกมาไม่เต็มที่ต่างหากละเจ้าควาย แล้วเจ้ามันเนี่ยปล่อยออกมาแล้วก็เรียกกลับไปด้วยสิโว้ย
ต่ออายุใช้
เอากลับไปเลย
รู้แล้วล่ะนะ
เกาะไหนน่ะขึ้นชื่อเรื่องความเร็วที่สุดในสามเกาะแล้ว
เร็วกว่าอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าเกาะสีน้ำเงินนั่นเร็วสุดอย่างนั้นเหรอเนี่ย งั้นดีละ เอาละ
อย่างนั้นละเจ้าควาย
เหมือนกำหนดให้แบบ
หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
เอ้ยพังไปแล้ว เราจะมาเล่นไม่เล่นสามารถไม่สามารถเล่นโดนเก็บไปเจ้าเก่าได้แล้วเพื่อเท่าไหร่ขอโทษด้วยละกัน
แล้วนะ
ไปเกมต่อไป ไปเกมต่อไปกันเลยต่อไปดูภาพกันเลย เข้ามาในเกม แปลงร่างเป็นสัตว์ทั้งหลายซึ่งผมไม่สามารถเป็นร่างได้ผมไม่สามารถเป็นได้ช่วยด้วย Help me การควบคุมนี่แหละ
หรอ
จะ ไม่ได้
ที่ตัวเองเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยวิถีนินจาสินะ
แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่หุ่นยนต์ธรรมดาไม่ใช่ไซบอร์กอย่างพวกเรานะ
เกมนี้ก็ไปผ่านอีก ไปเกมต่อไปอีก
โอ้ยเดี๋ยวเรามาลองดู
มาแล้วชาลาเห็ดชาลาแชเมแชเมเชีย เอเจ็บคอ
ไม่ได้ว่ะงั้นลองเซตที่เนฟเวอร์ชัน 2
มาไอ้อ้วน แกตรง
MK2
โด ขึ้นเสาทานฟ้า
จัดไปหนึ่งสองสาม
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ไป
นี่เขาไม่มีตัวตนใช่ไหมเนี่ย เราลองนึกถึงตัวที่โหดเท่าที่เราจะนึกได้ นี่เลย The Lord of Darkness นะครับผม <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยตายแล้วทำไมโทรหายไปไหนหมด ใช่แล้วครับทุกคนครับมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับตอนนี้คือว่าแพ็คโทเฟสนั้นถูกลบออกมาจาก Steam หมดเลยครับทุกคนครับ หมดทุกแพ็คเลยนะในเวิร์กช็อปนะครับทุกคนครับซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ อันนี้ผมก็เลยต้องไปโหลดมาต่างหากครับผมซึ่งมันก็เลยมันยังมาไม่ครบนะครับทุกคนครับตอนนี้เราได้ The Lord of Darkness มานะซึ่งตัวนี้เป็นอมตะเหมือนกันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเกิดเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะจะแพ้แน่
เฮ้ย อยู่ดีผมก็แปลงร่างเฉยเลย ฮ่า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 ข้าเป็นชาลา
ให้ตั้งตัวก่อน เจอจัดการเองเลยขออีกรอบ
ข้าคือสุดยอดแห่งนักรบชาวไชน่า
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย เอาละว่ะ The Lord of Darkness เราสู้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของความโหดยังมีความโหดมากกว่านี้อยู่
คาเม เฮียเม เชีย
รับรองว่า NPC อย่างแกสู้ไม่ได้แน่นอนไปเลย
หนูละ
The New God เราหายไปได้1 วินาทีเลยเฮ้ยถึงหรือเปล่าเนี่ยมันแค่0.1
ชัว
วินาทีด้วยซ้ำ ทำไมเราไม่เชื่อสายตาตัวเอง ไปเลย The New God ฉันเลือกนาย
ชาลา
ออกมาเลย The New God ขอตั้ง10 ตัว
ไม่ต้องรีบ
ไม่ไหวแล้วดูมันโหดจังเลยหลานเลยมาอะไรไปหรือเปล่าลูกเอ้ยอะไรครับลุงเรายังมีสุดยอดโทรเฟของเราอยู่ไงหลานลืมไปแล้วเหรอหลาน
The Ruler ใช่ไหมลุง
ใช่แล้วหลานเขาไม่เอาเวอร์ชันธรรมดานะหลานเขาเพย์ฟอร์มีมาเลย
โอ้ เก็ตแน่เจ้า NPC ก่อนอื่นเลยขอเสกเจ้า Play for Me มาเลยครับ
ชาลา
นี่แหละเจ้าตัวขี้โกงแห่ง Garry's Mod ครับนี่ดูเลือดเขา อมตะอย่างนี้ NPC อย่างแกต้องศิโรราบแน่นอนกลัวละสิกลัวละสิกลัวใช่ไหม
โอ้ยพี่จะไหนวะแอะ
ไปเลย Play for Me จัดการไอ้เจ้าแฮกเกอร์ตัวนี้ซะเพราะว่ารัศมีมันยังไม่ใกล้พอนะครับทุกคนครับตัวนี้จับไม่ได้ด้วยเหมือนเขาไม่มีลูกบล็อกครับเราไม่มีตัวตนเลยอะไรอย่างนี้โอ้โหมันตัวบั๊กแห่ง Garry's Mod ชัดๆเลย โอ้ย โอ้โหกำลังแบบอ๋อเรียบร้อยโอ้โหโอ้ยอะไรวะเนี่ยเรียบเลยทีเดียวเฮ้ยไม่เชื่อเว้ย โอ้โห มา ได้เลยได้เลยได้เลยจัดการไหวก็จัดมา
มาละตาลังตาลา
ได้เราก็เลิกเล่นได้แล้วหลานเอ้ย
เฮชาลา
ลุงหมายความว่ายังไงครับ
หลานต้องหยิบปืนที่แข็งแกร่งที่สุดจัดการเจ้าพวกนี้ไปเลย
เรามี Q2GS เป็นกันนี่ปืนนี้สามารถเสกทุกอย่างหายไปได้ทั้งหมดเลยรับรอง
ดีมากหลานจัดไปเลย
นี่ ไปหน่อยแล้ว เอาเลยนะครับทุกคนครับ เราจะใช้ปืน QTG แอดมินการที่สามารถจัดการ The New God และ Play for Me ได้อย่างง่ายดายซึ่งตรงนี้เองก็ต้องโดนจัดการเช่นกัน
ผมจะมี HP มากถึง ผมคือโคตรสุดยอดของโคตรสุดยอดซุปเปอร์ไซย่าดูดิจุดโคตรเท่เลย
ยอมแล้ว
ต่อไป
โอเคครับเพื่อนไม้ตายสุดท้าย Clean up everything
1.35
เอาละครับทุกคนครับมาถึงคิวของ NPC อีกตัวหนึ่งที่เขาว่าโหดอีกเช่นกันนะครับผม
มันจะไม่โหด
ไม่โดนหรอก ติดยอด
ตัวนี้มีชื่อว่า QTG Hacker NPC ไม่รู้ว่าจะโหดกว่านี้หรือเปล่านะครับเราลองเรียกเข้ามาดูดีกว่านะครับมาเลย
ทำไมต้องมาลงลงก่อนตลอดเลยวะลาน
เราก็เริ่มสแกนเลือด โอ้โห ทั้งชื่อทั้งเลือดทั้งอะไรคือเราไม่สามารถอ่านค่าเขาได้เลยสักนิดเดียวเลยครับโอ้โห เฮ้ย เอาละสิงั้นขอลองใหม่เพชรพอมี
โคตรของโคตรสุดยอดอะ
เนสเล่กินคู่กันเข้าใจเพื่ออาหารสุดครบถ้วน Boost Optimum มีโปรตีนเวย์พร้อมโปรไบโอติกและวิตามินซีดีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่
ไปละ
ของระบบภูมิคุ้มกัน
แปลงร่างแล้ว เบน ไปเลย ไปรอแล้ว เพิ่มความเร็วไปอีก เอาก็ไม่ไปรอแล้ว
โอ้ ไปที
อะ ไป
โอ้ย
เออมาแล้ว
นี่ทำไมไม่เสกเขาให้หายไปล่ะ
ช้า
รอดใช่ไหมเนี่ย จริงด้วยเรามีไม้กางเขนจากดอสนี่หว่า โอเคบางทีอาจจะผนึกเขาได้ก็ได้นะเนี่ย อันแน่มีเดินเลี้ยวหนีแสดงว่ากลัวไม้กางเขนหรือเปล่า ไหนไหนไหนขอผนึกหน่อยนะหนึ่งสองสาม เออ ทิ้งไว้แต่ error ไอ้คนทีนี่ มา อ่ะโอ้โห ทำอะไรเขาไม่ได้ เห็นทีว่าเราต้องเอาตัวสุดโหดมาปะทะตัวสุดโหดกันแล้วนะพักพวกแกโกงนักใช่ไหมถ้าอย่างนั้นแกเจอโกงปะทะโกงหน่อยเป็นยังไง นี่เลย เออ โอ้ย โอ้โหลอยลำนิ้วโอ้โหกระแทกโอ้โหตัวนี้ยอมแพ้เลยเหรอเนี่ยจะได้เหรอวะนี่เขาเก่งขนาดไหนกันแน่อีกทีนี้ อุ้ยโอ้โหเขาพุ่งเข้าไปแต่เขาไม่สะทกสะท้านเลย อย่างนี้ต้องเรียกมาสัก10 ตัว
คือ
โอ้ โอ้โห โอ้โหลงเป็นนกเลย หา QTG โอ้ย มีอะไรที่เรายังใช้จัดการเขาได้อีกไหมเนี่ย
ลาน
ลุงอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่บนสวรรค์
เออลุงอยู่บนสวรรค์แล้ว
ไอ้เอาลานบินอยู่บนสาบเออบินขึ้นมาละลาน Clean up everything ไปเลย
โอ้จริงด้วย เอาละพักพวกถึงจะไม่อยากขี้โกงแต่ก็ต้องใช้แล้วแหละเพราะว่านายมันโหดเกินไป ไปเลย clean up everything ไหน ไหน เอานะ เอาไปอีกทีดิ clean up everything ทุยเลย เฮ้ย ไม่หาย โอ้โหตายเลย โอเค เพราะฉะนั้นเราจะสร้างแบบใหม่ทุกคน โอเค ตอนนี้เราสร้างแบบใหม่มาเรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งก็เป็นทางเดียวที่เราจะลบเขาได้ก็คงจะเป็นการ อะไรวะน้าเฮ้ย พูดไปเล่น เฮ้ย นี่เราลบเขาไม่ได้เหรอ ว่านะ เอาเลยเฮ้ย นี่ต่อให้เราสร้างแบบใหม่เราก็ลบเขาไม่ได้อย่างนั้น โอ้โห มันวางกันได้ยังไงอ้าวแล้วกูจะปิดคลิปยังไงวะเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้ว สรุปเลยนะครับทุกคนครับก็คือว่าเจ้าตัว QPG Hacker ตัวเมื่อสักครู่เลยนะทุกคนครับการที่จะลบก็ได้มีทางเดียวคือต้องไปลบไฟล์จากในโฟลเดอร์เลยนะทุกคนครับเรียกว่าเป็นตัวที่เจาะเข้าไปในส่วนของโฟลเดอร์เกมเลยนะครับลุงครับ ไม่งั้นลุงได้ตายรอบที่10แล้วเนี่ยอย่างงั้นถ้าเกิดว่าใครนึกไอเดียที่จะจัดการได้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะทุกคนครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะ ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คิวซี่นะครับทุกคนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงกลานะครับทุกคนครับเอาละครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
ปึ้ง ปุยจบแล้วไปแล้ว ภารกิจเสร็จสิ้น ว้าว ว้าว ดำเนินการต่อไปค่าอะไรอีกอะ ไป รวม200โอ้ลาลาลา โอเค
ไม่ครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมกลายร่างมาเป็น creeper พ่อ creeper ของผมถูกมนุษย์3คนจอมโฉดล่า และเอาไปทำเป็น meatball เพื่อเอาไปกินกันเองในบริษัทเอาชีวิตรอด
ไปแล้วจากพุทธ ไปแล้ว
100 วันโดยที่กลายเป็นลูก
ค่า 17เหรอ
creeper และจะต้องมาล้างแค้นให้กับพ่อ โอ้ยสวัสดีน้องๆที่น่ารัก
ทุย
ของโซเจอร์ด้วยวันนี้โซเจอร์จะมากลายร่างเล่นเป็น creeper ตัวน้อยเดี๋ยวจะระเบิดเลยไงถึงแม้ตัวเล็กแค่นี้นะใช้โตไปรับรองว่าอัตราทำลายล้างนี่ยึดครองโลกได้แน่นอน แล้วพ่ออยู่ไหนอ่ะ ดูลูกนี่สิพ่อของฉันตัวยังใหญ่เลยสักวันฉันจะโตใหญ่แบบพ่อให้ได้เลยเมื่อไหร่พ่อจะหาอาหารกลับมาให้เนี่ยเอาสวัสดีพระเจ้าเอาอะไรมานะอาหารเหรอขอกินหน่อยขอกินหน่อย
พ่อตาย
เอาไอ้ชิบหายเขาด่าทำไมเนี่ย
ไม่
อะไร
เขาก็พ่อแกตายไง
อะไรแกหมายความว่าอะไรพ่อฉันตายพ่อฉันเพิ่งออกไปหาอาหารเมื่อกี้เองแล้วนี่ผมกระดูกใครเนี่ยอ้าวอัฐิบิดาฮะ
บอกแล้วพ่อมึงตาย
เลิกนี่เลิกขี้เกียจเซ็นเซอร์แล้ว เดี๋ยวพ่อจะตายแล้วเหรอ
เออพ่อตายแล้ว
อะไรไม่เห็นหน้ากันอยู่แบบแมปอะแล้วตายได้ไงอะ
โดนย่างตาย
ไม่จริงใช่ไหมแกโกหกแกไปเอาของใครมา
พ่อแกแหละ
ฉันเพิ่งจะถ่ายรูปกับพ่อไปเมื่อวานอย่าบอกนี่คือรูปสุดท้ายจะได้ถ่ายกับพ่อฉันอะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเรารู้แล้วที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เลยเตรียม สิ่งนี้เอาไว้
อะไรเนี่ย
เร็วตายก่อน
ขอขมาไงว่า
พ่อฉันตายแล้วใครมาทำพ่อฉันใคร บอกฉันมา
ผมมีบริษัทอยู่ใกล้ๆบริษัททำอาหารเนี่ยดูดเนื้อแบบจูซี่เลย นึกว่าหักขาปู
มันโดนไปทำอาหารเหรอ
แต่โดนการแปรรูปเป็นเบนโตะไปแล้ว
โอ้ไม่แล้วนี่ก็คือของของพ่อฉันที่พ่อฉันฝากไว้ให้ฉัน
ไม่ลัคกี้คิปเปอร์
มันกลายเป็นมรดกไวรัสขี้คิปเปอร์เอาไว้แพร่พันธุ์มันอยู่ไหนไอ้คนฆ่าพ่อฉันบอกฉันมา
ใครฆ่านี่ไม่รู้
ใครฆ่าพ่อฉัน
โอ้ยชอบแบบสดใส โอ้ มาเดินมาดูหน้าน้ำพวกนี้สิช่างงดงามซะเหลือเกิน ได้ยินเสียงใครแซวอะไรหรือเปล่าเออ ไอ้นั่นอะไรอ่ะ
แกฆ่าพ่อฉันใช่ไหม
อะอะไรหมายถึงอะไรฮะ
แกฆ่าพ่อฉันเหรอ
โอ้ยเจ้าตัวน้อย
แกฆ่าพ่อฉัน
อะไรพ่ออะไร
พ่อฉันอยู่ไหน
อะไรหมายถึงอะไรเนี่ย
บริษัทโลลีไม่จำกัด พ่อ
หมายถึงอะไรเนี่ยพ่อ เดี๋ยว
แกย่างพ่อฉันกินเหรอ
หมายถึงกุ้ง lobster ตัวเขียวๆอ่ะ
พ่อฉันตัวเขียวๆตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไง มันมีกุ้ง lobster เดินบนบกอ่ะยืนสี่ขาแล้วฉันก็เห็นว่ามันน่ากินมากเลยฉันเลยเอามาปิ้งต้มย่างอะไรแล้วก็หักขาแล้วก็โจ๊บไปแล้ว
แกนี่เองที่ฆ่าพ่อฉันใครเป็นหัวหน้าที่นี่
ฉันคือประธานบริษัท
ไอ้บริษัทนรกแกบังอาจเอาพ่อฉันไปทำอาหาร ขอเครดิตหน่อยใครวาดรูปเนี่ย
เออ เงาเงาอยากวาดด้วย
โอ้วาดสวยเหมือนกันนั่นเนี่ยน่าชื่นชม
แย่จังเลยแกไม่มีแขนเนาะ
เดี๋ยวอย่ามารอฉันอีกอย่าฉันมีแขนเมื่อไหร่แล้วก็รอฉันโตก่อนเถอะก่อนไปอะไรขอมาทักทายน้องผู้โชคดีก่อนดีกว่าน้องผู้โชคดีน้องผู้โชคดีตอบคำถามโดนใจจากคลิปที่แล้วอยู่นิ่งๆหน่อยน้องอยากจะดูว่าน้องชื่ออะไร น้องนลาทิพย์นะครับน้องผู้โชคดีตอบคำถามจากคลิปที่แล้วโดนใจมากเลย
เขาก็ดูกลัวนะ
แบบเหลือ 28 แป๊บผมขอไปอีกตัดจบเพียงแค่นี้
เขาสามารถคลานตัวได้ไม่เติมบาทไอ้อ้วน
เฮ้ยทำไมมาบ้านฉัน
แหละผมไม่อยากทำอะไรมากละ ขาเมขาเม
แล้ววันนี้
จบแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณมาก
กูดไปทุกท่านผู้ชม
โอ๊ตดูไอ้เขียวโง่นั่นคือ
และเจอกันวันหน้าพรุ่งนี้นั่นแหละ
เราเห็นละ
เจอกันวันพรุ่งนี้
อยากจะอาบน้ำมากเลย
สนใจกินล็อก
See you
ไหม
to next time.
เอา
Goodbye ท่านผู้ชม
ว้าว
แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้